สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มพารวยค่ะ มื้อนี้แหม่มพารวยสิพาพ่อแม่พี่น้อง เอ่อมาติดตามแนวทางโค้งสุดท้ายวัดดงนาเพลินค่ะ ซึ่งวันที่ผ่านมาวัดดงนาเพลินกับเขาค่ะพี่น้อง แอดก็ได้มีโอกาสเดินทางมาอยู่วัดดงนาเพลินกับตอนค่ำๆค่ะพี่น้อง ซึ่งพระอาจารย์เพิ่นสิได้ตัวใดหรือสีนิมิตได้ตัวใดกะ มาไปฟังนำกันค่ะ ตามแอดมาค่ะ
มาจุดโอ๊ยไปหลายจุดพระอาจารย์ไปมุนไปหมดเลยแล้วพา
จุดอยู่นี่
ได้เก้าได้เก้าสี่สองอยู่
ไปนะ เออเก้าที่สอง
อยู่บนอยู่บนในเก้าที่สองของแม่ยา
มันลงสองหมดเลย
บ้านเพิ่นเพิ่นเหลียว
แมน
มันลงมันวนเลขอยู่นี่วนเลยนี่สู้
ไปเห็นอยู่ต้นไม้ใหญ่ต้นตะเคียนหรือต้น
แมน
สู้สองกันวนเลขอยู่ของ
หยังล่ะ เพิ่นว่าเห็นเจ็ดกับสามตัวใหญ่
ปูพ่มหมดเลย
แมน
ปูนี่ฤาษี
เมืองเกิ้ง
โอ้
นี่ต่ำ
อยู่
เห็นเจ็ดกับสามตัวใหญ่มังกง
หมด
แมน
มันสิบ่ออกตัวเอื้อนบ่ได้สิว่าวนออกแต่เจ็ดสามอยู่นี่
มันยังมีตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่
มันตัว เออ ก็บ่เคยเห็นเนาะ
แต่ว่าแต่ว่าคนบ่เคยเห็นมันห้องว่าฉันแม่เห็นเลข
เอาเกิดมาไผจะไปเคยขออันเลขน้ำต้นไม้
บ่
เลขก็บ่เคยขึ้นมา
เนาะ
แม่แม่อย่าอย่าเว้าอย่าเว้า
ครับคนนี้เห็นเทื่อเลย
เอา
ดังไหม อย่าเว้าดังคันเห็นแล้วเฮาก็อย่าเว้าดัง
เป็นหยัง เอาแม่นจะบอก
เอออย่าเว้าดังคันเฮาเห็นแล้วอย่าเว้าดังเห็นตัวใดก่อน
เอา <laughs> โอ้ยก็เว่าเหตุตกใจแต่ว่าสามเจ็ดค่ะแต่รู้เท่านั้นเท่านั้นล่ะ
เออ อย่าเว้าดังเด้อบัดเด้อ
เบรกจะลากลอกกันว่าอุ้ยอย่าเบาดังไว้ตกใจเบิดเลย
อย่าเว้าดังอย่าเว้าดัง
อย่าเบรกกันว่าอะไร
เดี๋ยวเอฟ ซี สิได้ยิน
บอกโอ้ ค่ะก็เห็นสามเจ็ดแล้วก็มาจุดธูปมองนี่ก็เห็นสองเจ็ดห้าเท่านั้นตัว
สองเจ็ดห้าโอ้ใกล้เคียงตัวนี้นะสองเจ็ดสามเจ็ดเขาก็ซื้อวนอยู่นี่แหละสองเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดสองอยู่นี่แหล้ว
หันตัว แมน แมน แมนถูกต้อง
วนไปวนมานี่
แมนไม่ต้องซื้อใส่เปลืองเงินซื้อเท่านั้นซื้อ
มันซื้อได้บ่ล่ะครับ
เอาจังซี่ก็สรุปว่าง่ายๆทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่ดวงละแม่
กระถือ ท่านเพิ่นสิให้น่ะ ค่ะ
แมนครับ
กันเลขที่
แมนถูกต้อง
แมน
แม่เห็นมือนี้เนาะ
แมนครับครับ
แมน
กันสมมติว่ามืออื่นมือเฮือเนี่ยเลขออกเนี่ยกันว่าออกตัวนี้ออกตัวไม่รถเป็นจัง
ค่ะแมน
แมน
อย่าบอกให้กำลัง
เอาอีกกระทือ
เนาะ
ใจแม่ออกตัวที่เห็นนี่แหละไปขอเพื่อน
เอาอีกกระทืออีกแล้ว
เออ
ให้เห็นคักๆเนาะ
ก็ยอมเสียดอกแม่
เออ
กันมาฮอดพี่ละดวงดีอยู่
ท่านอยาก ก็เลยบอกว่าพระอาจารย์เอ้ยท่านอยากได้ไฟฟ้ารางวัลที่หนึ่งเด้อว่าสัน
ครับ
เอามาให้แน่ว่าสันอยากได้รางวัลที่หนึ่งท่านได้ไฟฟ้าแท้ท่านได้รางวัลที่หนึ่งน่ะ
ครับผมเดินทางมาจากไสก็แม่
แมน ชลบุรีค่ะ
ชลบุรี
จ้า
โอ้ยเดินทางเมื่อเพื่อสีมาขอโชคขอชัยอยู่วัดดงนะเพื่อนแห่งนี้เนาะแม่เนาะ
บ่ลาขึ้นมาปีใหม่เราก็ตั้งใจคือตั้งใจ
ก็ที่แรกก็วัดกุดแฮนั่นล่ะที่ที่เคยมาแต่กี้บ้านนี้มาเห็นยูทูบ
ตั้งใจอธิษฐานจิตอยู่พุ่นอยู่แล้วโอ้ยให้ลูกหลานมีโชค
ครับผมครับ
ยูทูบว่าวัด
มีลาภได้ขึ้นเมื่อกราบไหว้เด้อปู่เด้
ปานาเพิ่นครับเพิ่นนั่น
อ อธิษฐานเอาให้มีโชคก็มีได้อยู่บ่แม่นว่าบ่ได้
ให้เลขแม่นให้เลขคิวว่าซั่นดอกก็เลยอยากมากราบ
สองสามงวดก็ได้มาตลอดหั่นละจะเป็นบุญบารมีหม่องใดนบ
สักการะขอพรเพิ่น แม่ย่าเพิ่น
นบคักนบเนี่ย
เราได้สามงวดซ้อนเลย
แล้วมาเว้าอาจารย์มันฟังว่าโอ้ถามอาจารย์เว้าเจ้าจังเว้าตะลุตุนเนาะอาจารย์เจ้าก็เว้าตะกันลุตุนเล่า
ครับ อ๋อ กันมาฮอดมาถึงแล้วก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
ส
สาธุ
ครับผม
าธุสาธุ
สุขูสุคนนะครับอันนี้ก็คือ
จะฟังคำนี้ล่ะ
สาธุสาธุ
เอฟ
สาธุ
เอาโลดเด้อ
ซีแฟนช่องมาจากทางชลบุรีนะครับชลบุรีตัวเนาะ
ค่ะ แม่น
อ่า
โซ่ไล
อ่ะแม่
เออฝันก็ว่า
ใน
ทำบุญหลาย
ในส่วนตัวอาจารย์บัดนี้ มีมีตัวเน้นพิเศษบ่มักโดยเฉพาะในจิตในใจอาจารย์นี่มักตัวใดอาจารย์
เออก็ตัวนี้แล้วก็สองห้าศูนย์นี่
สองห้าศูนย์
เออสองห้าศูนย์
คันเป็นสองตัวตัดห้าศูนย์เลยบ่อาจารย์
เป็นสองตัวก็สองห้าห้าสอง
โอ้สองห้าบ่แม่นห้าศูนย์เด้อพ่อพี่น้องเด้อเป็นสองห้า
ห้าสองน้ำ ห้าศูนย์ศูนย์ห้าน้ำ เฮ็ดหกประตูว่าง่ายๆ
ครับผม
เออเฮ็ดหกประตู
เฮ็ดหกประตูไปเลย
เออเบิ่งเอา มันสิมีอยู่ระบบนี่ล่ะอืม
ครับผม อืม
อืม
มันจ่อมือจ่อเว้นแล้วดิเฮ็ดจังไดคันสิว่าเข้ามาก็
แม่น อืม อีก
เอฟ ซี มันบอกว่าไปตามเลขอาจารย์วัดดงนะเพิ่นให้แหน่เพิ่นบอกตึกบทล่างนี่งวดวังหนึ่งพันว่า
อืม อีกสองสามมื้อมันสิบ่ได้อยู่วัดนี่
มา อาจารย์สิไปใช้บัด
บุญแจกเขา
โอ้ไปบุญแจกเขาเนาะ
โมเมนต์บอกเนี่ยถืองานเขาขาอะไรนักนี้
บอกพงผ้ารวยในหาตาไปนำ ยินบ่ล่ะ
เอาตาไปใส่พร้อมติ
ไปนะให้ไปนะให้
เอาตาไปใส่พร้อมพงผ้ารวยน้ำก้นอาจารย์ไป
อืม อืม
โอ้ยถือขี้บนเลย
เพิ่นบ่แจกกลับน้ำบอกแจกแต่เขาติ
เอาอัน
เออ
เขาก็แจ้ง
คู่อันนี้ก็คู่ถมดินแล้ว พวกเขาบ่เห็นลงงวดเนี่ยลงอยู่มันบ่ได้เบิ่ง
โอ้บ่ครับ
จังว่าก็ส่วนความฝันเฮามีมีเท่านี้ล่ะก็สมเว้าสู่ฟังนี่ล่ะ
ครับผม
อืม สิเลยไปใส่ซุ่มภูมิเพิ่นอยู่บ่
โอ้บ่บ่เป็นหยังครับอาจารย์ครับเดี๋ยวจังไหนเดี๋ยวผมสิถ่ายแปะไป
อืม เออ
โอ้ยมันมาคือหลายโพดแต่จนสุดกระดานเฮ็ดได้บาดนี้
เออ ก็มันมีห้วย คันเอาหญ้าหยังก็ หญ้าหยังก็ลงอีกแค่สิหลาย
เอาเอาจังซี่เลยเอาคลิปนี้เอาแต่คลิปเลขอาจารย์นี่ซะ
เออ
เพราะว่าญาในส่วนพุ่นทายไปแล้ว
เออแม่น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 เออ
เนาะทายไปตั้งแต่เพิ่นมาส่งแล้ว คันเว้าหลายมันคือหลายให้ว่าจนเตรียมนากระดานจะไล่ตาเหลียวไปเดี๋ยวนี้
เออ
แม่นอยู่ดอก จะเป็นหลายปานนั่น
มันก็ก็เป็นไล่ซื้อไผไล่ซื้อมันนี่ดอก มันผู้ใดมักไผก็เบิ่งเอาแง่งเอา
ไล่คือ
อืมชอบตัวใดก็ได้ เป็น บุญเป็นกุศลตัวมาคำมามืดก็มาปาน
ครับ
อืม
มันจะได้เฮ็ดได้สร้างอาจารย์เอ้ย
แม่นโอ้เฮงเฮ็ดจากสร้างเนาะ
ก็มีแต่บุญพระด้วยล่ะแล้วสลาดเราดึงเลยมานะ
อืม
ครับ
ทายเจ้ากระทายสังกะสีห่างๆเจ้าไปเบิ่ง
เราตลาดว่าเราไปใส่
อันนั้นนี่ไปทายตรงนี้นะให้เพิ่นน่ะ
อืม
ลงน่ะ อันเรื่องสังกะสีผู้ผู้อ่ะน่ะ
ไปใส่เพิ่นก็นำเงินไป
เบิ่ง
เออ
ถวายพร้อม
วัดเพิ่นนี้ว่าสั่นว่าน่ะ
บ่แม่นบ่แม่นไปซื่อๆกันยามเลขออกก็มีซองนำเงินถวายพร้อม
อืม เออก็ดี อืมกล้องถ่ายเอาโลด
กล้องไทยห่างๆอะนะ
ซุมเรียกงาเอ้ยงาสมอเลยนั่นก็เว้าพากเอาโลดก็ได้ตัว
เป็นค่อยสิเสือนี่
บ่พลาดหรอกอาจารย์
อืม
ทายคักๆต่อเบิ่ง
เอา
คันหลายตัวเขาเจ้า
แล้วเราแม่นบ่บัดนี้
แม่นอยู่ดอกสับสนคือว่าน่ะแล้ว
อืม
ครับผม
เออเอาน้อยๆแขนๆคือว่า
โชคดีโชคหยังใช้ปีใหม่ก็เฮ็ดบุญได้เนาะ
เออ
เบิ่งดูนี่เดี๋ยวไปใส่มีแต่เลข
เออเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
เออแต่ผู้อันถม
เฮ็ดจังไดนี่เพี้ย
เออ
ดินแล้วไปแนวทางจนว่าแล้วเนาะ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านคือสิได้ยังยินพระอาจารย์วัด ป่าดงนาเพลินแล้วเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางตัวเลขวัด ดงนาเพลินค่ะ ท่านใดที่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้เก็บไปพิจารณาค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของวัดดงนาเพลินค่ะพี่น้องโค้งสุดท้ายเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องแหม่มพารวยค่ะ ซึ่งแหม่มพารวยมีช่องอีกช่องหนึงก็คือแหม่มพาโชคค่ะฝากน้องไม่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้ำเด้อค่ะเด้อ ค่ะ สำหรับคลิปคลิปนี้แอดก็เสนอให้เป็นเพียงแนวทางค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องใช้ วิจารณญาณในการรับชมค่ะใช้สติทุกครั้งก่อนลงทุนค่ะการลงทุนก็มีความเสี่ยงค่ะพี่น้อง ค่ะใกล้ปีใหม่แล้ว แอดก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ขอให้ถูก มีโชคมีลาภถูกหวยรวยเบอร์ค่ะจะได้มีเงินกินปีใหม่สังสรรค์ปีใหม่กันค่ะพี่น้อง ค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อเก็บไปพิจารณาหยิบจับลอตเตอรี่ค่ะตรงใจโดนใจพ่อแม่พี่น้องตัวใดกะ พิจารณาค่ะ ค่ะ สำหรับแนวทางตัวเลขวัดดงนาเพลินค่ะ แอดก็ได้มาติดตามแนวทางตัวเลขให้พ่อแม่พี่น้อง มาในตอนค่ำๆค่ะพี่น้อง อยู่ที่วัดดงนาเพลินค่ะ คลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ